เฮ็ดไปวัดไปวามื้ออื่นจ้า ใส่ข้าวหนมข้าวต้มจ้าพี่น้อง มื้ออื่นบุญข้าวประดับดินแล้วจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากเฮ็ดกระทงแบบนี้จ้า เป็นไว้ถ้าใส่อาหารหรือว่าไว้ถ้ายายข้าวสาก ไว้ถ้าใส่ห่อข้าวขนมข้าวต้มของหวานนะจ้าพี่น้องจ้า มาดูจบทำเป็นทันทีเลยจ้า มาจ้า ขั้นตอนที่ 1 นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องจ้าฉีกตองมาสีจักประมาณ 4 นิ้วเฮานี่จ้า 3 นิ้ว 4 นิ้วเฮาก็ได้จ้าพี่น้อง ฉีกเลยค่ะพี่น้อง ฉีกจักสองแผ่น หนึ่งแผ่นจ้า และตัวนี้ก็จะเป็นสองแผ่นจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นจ้า ใบตองสองแผ่นเฮานำมาจ้าพี่น้อง เฮาก็สิมาทบใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเรียงเบิ่งความสวยงามว่ามันท่อกันบ่จ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาตัดหัวตัดท้ายจ้า เพื่อความสวยงามเด้อ เพื่อความเท่าเทียมกัน เพื่อความท่อกันจ้าพี่น้อง ตัดหัวใบตอง แล้วก็ตัดดากใบตองออกจ้าพี่น้อง พอได้ใบตองลักษณะนี้สองใบพี่น้อง ให้พี่น้องจ้านำเข้ามาพับเข้ากันจ้าพี่น้อง เข้ามาพับเข้ากันปั๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แม่นบ่ ได้ลักษณะนี้จ้าพี่น้องจ้า ตองสองใบเนาะค่ะพี่น้อง สอดเข้ามาหากันจังซี่จ้า ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะ พับครึ่งมาจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า ให้เฮาแม็กหัวแม็กท้าย แม็กไว้เด้อจ้าพี่น้องจ้า แม็กไว้นะจ้า แม็กหนึ่ง สอง สาม สี่ทางจังซี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง หลังจากแม็กเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวนี้บ่จ้า มุมหนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุมเนาะพี่น้อง มันสิเป็นกลางๆใบตอง ให้เฮาใส่กรรไกรค่ะพี่น้อง หนีบจ้า หนีบกลางๆเด้อ หนึ่ง สองมุมจ้าพี่น้อง แล้วก็สามมุม แล้วก็จะเป็นสี่มุมนะพี่น้อง พอหนีบสี่มุมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งตรงที่เฮาหนีบเด้อจ้าพี่น้อง ให้จับมาไขว้กันจ้าพี่น้อง หนึ่งจ้า แล้วก็ใส่ลูกแม็บจ้าพี่น้อง หนีบไปปึ๊บ แล้วก็สองจ้าพี่น้องจ้า ใส่ลูกแม็กหนีบไว้จ้า สาม เฮ็ดทั้งหมดสี่มุมนะจ้า แบบนี้เฮ็ดคือกันจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็สี่ ปึ๊บ เฮาก็สิได้กระทงใส่อาหารลักษณะนี้เนาะพี่น้อง อันนี้หนูเฮ็ดแบบกว้างๆให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าใบตองมันสวงบ่ใหญ่แม่ค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดเข้ากันแบบว่าลึกๆอะจ้า มันก็สิได้เป็นทรงตุกลูกแบบนี้เนาะ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งก็คือแบบว่าเฮ็ดใส่สำหรับแบบว่าไว้ถ้าใส่ข้าวต้มหรือว่ายายข้าวสากข้าวห่อเฮาจ้า